สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิจอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิจก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกให้ฟังต่อเนาะค่ะเนาะที่แบบว่าอัดคลิปไปว่างหันค่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่น้าแตเพิ่นปล่อยคลิปออกมาแล้วเด้อค่ะเด้อปล่อยคลิปออกมาแล้วบาดที่นี่ช่องอมรินทร์ก็ไปสัมภาษณ์ป้าแตนแล้วก็สัมภาษณ์ ลุงพลป้าแตนล่ะค่ะพี่น้องคะเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นกันมานะเรื่องว่าไปเชิญพ่อบ่ไปเชิญแม่บ่จั่งซี้นะพี่น้องคะแล้วก็ถามสัมภาษณ์อันนี้ออกจากปากป้าแตนเด้อค่ะเด้อบ่แม่นยูทูบเบอร์เด้บัดที่นี่ค่ะพี่น้องคะนี่เป็นเรื่องจริงเด้อเพราะว่าออกจากปากป้าแตนค่ะพี่น้องคะเพราะป้าแตนได้มาเว้าแม่นบ่ เอาเรื่องแรกก่อนเด้อค่ะเด้อว่าเรื่องไปเชิญพ่อมางานเชิญพ่อแม่มางานอันขึ้นบ้านใหม่บ่นะคือยายกิจเคยออกคลิปไปแล้วว่ายายกิจว่าป้าแตนบ่ได้ไปเชิญเพราะว่ายายกิจบ่ได้เห็นนะอันนี้ยายกิจถูกต้องเด้อค่ะเด้อเพราะว่าป้าแตนเลาบอกแล้วว่าเลาบ่ได้เชิญ เลาบ่ได้ไปเชิญพ่อกับแม่เพราะว่าเป็นหยังอมรินทร์ก็เลยถามป้าแตนว่าเป็นหยังจั่งบ่ไปเชิญพ่อกับแม่คือยังไปเชิญคนอื่นจั่งซี้นะช่องอมรินทร์ถามเพิ่นป้าแตนก็เลยบอกว่าป้าแตนแค่แบบว่าพูดเขาเอิ้นว่าเป็นคำแก้ตัวน่ะนะป้าแตนบอกว่าถ้าไปเชิญพ่อแม่มาก็อย่าแบบว่าเว้าง่ายๆว่าย้านน้องว่าจั่งซี้นะพี่น้องคะนั่นล่ะที่ว่าประเด็นอมรินทร์เลยถามว่าประเด็นว่าเชิญหรือบ่ได้เชิญจั่งซี้นะพี่น้องคะคุณจิตดีเลยตอบแทนว่าป้าแตนบ่ได้เชิญแล้วก็ถามป้าแตนอีกทีนึงป้าแตนก็ว่าเพิ่นบ่ได้เชิญค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะคุณตาชาญกับยายสมควรเลยบ่ได้มาน่ะนะอันตาชาญเราเว้าตอนขี่มอเตอร์ไซค์ไปน่ะมันถูกต้องค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเราถ่ายลูกไปเชิญแต่ลูกบ่ไปเชิญน่ะนะเราเลยบ่ได้มาเราอยากมาค่ะพี่น้องคะที่มาค่ะขึ้นบ้านใหม่ลูกนะเราอยากมาเต็มที่อันนี้ป้าแตนออกมายืนยันแล้วเด้อค่ะเด้อว่าเราบ่ได้ไปเชิญพ่อแม่นั่นล่ะที่พวกเจ้าว่าข่อยตะกี้นั่นน่ะจะเซาว่าเด้อบัดนี้ข่อยเว้าถูกบ่บัดนี้เนี่ยเราบ่ได้เชิญถ้าแม่นเชิญพ่อแม่ผู้ใดสิบ่มาแม่นบ่พี่น้องคะ <coughs> อันนี้เฮาเว้าตามแบบว่าความเป็นจริงเด้พี่น้องเฮาบ่ต้องเว้าเข้าข้างผู้ใดเด้อเอาความถูกต้องนะเพราะว่าน้าแตเพิ่นก็บอกว่าข่อยบ่ได้เข้าข้างน้าแตนะอันนี้ข่อยเว้าแตะก่อนแล้วแตะก่อนน้าแตสิมาออกคลิปนี่นะว่าป้าแตนจั่งใดก็บ่ได้ไปเชิญพ่อแม่ถ้าไปเชิญพ่อแม่พ่อแม่อยู่บ่ได้พ่อแม่ก็ต้องมาเพราะว่าตาชาญเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ที่สวนทางกับอัน ปู่พองแม่นบ่พี่น้องคะพ่อพญพลแม่นบ่พ่อตาพลน่ะลุงพลนี่นะ ก็ถามกันนะพี่น้องคะก็บอกว่าบ่ให้ไปเชิญแม่นบ่ พ่อคุณลุงพลน่ะก็ยังบอกว่าบ่ทันได้ไปเชิญแม่นบ่เฮาก็ได้ยินกับหูน่ะพี่น้องคะนั่นล่ะพอตาชาญกับพ่อใหญ่ชาญก็ว่าบ่ได้ไปเชิญน่ะนะบัดทีนี้ชาว เขาเรียก YouTube น่ะพี่น้องคะที่แบบว่า YouTube แบบว่าคล้ายๆแบบว่า บอกว่าไปเชิญแล้วไปเชิญแล้วนะเอายูทูบเบอร์ฮู้ได้จังใดล่ะพี่น้องคะช่องนั้นฮู้ได้จังใดช่องนั้นเว้าจริงจังใดแม่นบ่ยายก็เคยบอกแล้วว่าบ่ต้องไปฟังยูทูบเบอร์ต้องฟังจากปากป้าแตนหรือว่าลุงพลอย่างเดียวแม่นบ่ บาดนี้เพิ่นโดนมันก็บ่ออกมาออกข่าวพี่น้องคะจนว่าเป็นถึงมื้อนี้ล่ะออกมาออกข่าวแล้ว หลังจากนับแต่ปล่อยคลิปที่ว่าเรื่องเงินน่ะนะพี่น้องคะเดี๋ยวเรื่องเงินเป็นประเด็นที่2แล้วสิเว้าต่อเด้อค่ะเด้อเว้าเรื่องเชิญบ่เชิญก่อนเด้อพี่น้องคะสรุปแล้วป้าแตนสรุปแล้วว่าป้าแตนบ่ได้ไปเชิญพ่อเชิญแม่ ได้ยินสองหูแล้วบ่บาดที่เนี่ย ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ บาดที่นี่อมรินทร์ก็ถามต่อค่ะพี่น้องค่ะ เรื่องเงินน่ะนะ ไอ้ว่าอันช่องยูทูบเบอร์ก็มาออกเว้าให้ป้าแตนว่าเอาไปให้แล้ว คนละ 20,000 รวมกันเป็น 40,000 เว้าปานว่าเห็นนำเพิ่นน่ะพี่น้องครับ ทั้งที่เฮาก็บ่ได้เห็นนำเพิ่น ถ้าเป็นความจริงป้าแตนลาวก็ต้องออกมาเว้าแม่นบ่ อันนี้ป้าแตนออกมาเว้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเอาเงินไปให้กับปิ้งไก่นู่นนี่นั่นน่ะ บ่ได้ไปให้ ปิ้งไก่ก็บ่ได้ไปให้พี่น้องค่ะ ป้าแตนเว้าแล้วบ่ได้ไปให้ เอาไปให้แต่ตอนนั้นโดน ป้าแตนเว้ารายละเอียดนะ อันเนี้ยพี่น้องค่ะ จริงบ่จริงเฮาก็ขอฟังเป็นสองฝ่ายเด้อ บั่นเถาะพี่น้องค่ะ ป้าแตนบอกว่าเอาไปให้ตั้งแต่ดำนาพุ้นพี่น้องค่ะ เอาเงินไปซื้อปุ๋ยใส่ข้าวน่ะนะพี่น้องค่ะ อันนี้คนป้าแตนเว้าเด้ เอาเงินไปซื้อปุ๋ยใส่ข้าวตั้งแต่ดำนาพุ้นพี่น้อง 12,000 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วบาดทีนี้ก็ให้พ่ออีก 1,000 ฝากย่าน้องอาชีพไปให้อีก 1,000 ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่าให้เป็นก้อนเป็นกำนะ ป้าแตนบ่เคยให้ ลาวว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง บาดทีนี้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ว่าให้อีก 2,000 น่ะ ไปสีข้าวนะพี่น้องค่ะ มื้อน่ะแต่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวสีข้าวนั่นล่ะ ป้าแตนบอกว่าเอาให้แม่ย่าน้องอาชีไปฝากให้พ่อ ให้คุณตาชาญ 2,000 ค่าเกี่ยวข้าว นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แบบว่าเงิน 20,000 คนละ 20,000 40,000 มื้อนั้นน่ะมันบ่แม่นค่ะพี่น้อง บาดทีนี้ น้าแตก็เลยถามพ่อค่ะพี่น้องคะ ถามพ่อเนี่ย อัดคลิปออกเนี่ยพี่น้องคะ ถามว่าพ่อเจ้าได้เงินนำเขาติ 20,000 น่ะ เจ้าได้บ่ ว่าซั่น พ่อว่าบ่ บ่ได้จักเทื่อ 20,000 นั่นน่ะ ให้พ่อ 2,000 ที่มาสีข้าวนี่ล่ะ ลาวว่าจั่งซี้พี่น้องคะ เจ้าบ่ได้อีหลีติ ว่าซั่น น้าแตก็ถามพ่อนะ พ่อว่าบ่ ว่าซั่น ลาวก็สูน ลาวก็ย่างหนีไป ลาวว่าลาวได้ 2,000 นี่ยายกิจเชื่อเด้อค่ะ ได้เชื่อผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเรื่องเงินน่ะลาวบ่ตั๋วดอกค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าลูกคือกันแม่นบ่ บาดทีนี้ น้าแตก็เลยถามยายสมควรค่ะพี่น้องคะ แม่เจ้าได้เงินนำเขาบ่ แต่ว่าถามเป็นภาษาผู้ไทยนั่นล่ะ แม่เจ้าได้เงินนำเขาบ่ 20,000 เจ้าเห็นบ่ ว่าซั่น เจ้าบอกข่อยเบิ่ง ว่าซั่น อันยายสมควรก็ตอบว่า บ่ บ่เห็นจักบาท ว่าซั่น อันนี้เชื่อยายสมควรค่ะพี่น้องคะ เพราะมันตรงกับป้าแตน เพราะป้าแตนบ่ได้ไปให้ ยายสมควรว่าบ่ได้จักบาทนั่นน่ะค่ะพี่น้องคะ ว่าจั่งซี้มันถูกต้อง เพราะว่าป้าแตนน่ะบ่ได้ไปให้นะ บัดนี้ป้าแตนเอาไปให้พ่อสีข้าว 2,000 แม่นบ่ กับ 1,000 ฝากอันย่าน้องเอาไปขี่ไปให้แต่โดนแล้วพี่น้องคะ ตั้งแต่ไอ้ตุลาเดือนวันที่ 1 วันที่ 1 ตุลาพุ้นแม่พี่น้องคะ 1,000 นั่นน่ะ 1 ตุลาพุ้น มันโดนละยังล่ะ เดี๋ยวนี้พฤศจิกาแล้วเด้ พฤศจิกาตอนน่ะ แต่ไปเกี่ยวข้าวใน 2,000 นี่ล่ะ ลาวให้น่ะ อันว่า 12,000 ตั้งแต่พุ้นน่ะ แต่ดำนา แต่ดำนาอยู่พุ้นพี่น้องคะ แต่เป็นข่าวใหม่ๆ แต่ 4 เดือนแรกน่ะนะ อันนี้กิจบ่เห็นบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ เพราะตาชาญลาวก็ว่าบ่ได้ ว่าเงินใส่ปุ๋ยนั่นน่ะพี่น้อง ลาวก็เห็นแต่ว่าเงิน 2,000 กับเงิน 1,000 ที่อันย่าน้องอาชีพไปฝากให้ ก็แค่นั้นพี่น้องคะ ป้าแตนลาวก็ออกมายืนยันแล้วว่าลาวบ่ได้ไปให้เป็นก้อน ไอ้ 40,000 ที่พวกเจ้าว่านั่นน่ะ ช่องยูทูบพวกเจ้าก็จะเว้าเกินไป เฮาบ่ได้เห็นนำเพิ่น พวกเจ้าก็แบบว่า อย่าสิแบบว่าเว้าให้เพิ่นแบบว่า ออกมาว่ากันแหมพี่น้องคะ เห็นว่ายายกิจออกคลิปตั้งสองคลิปพี่น้องคะ ว่าไปเชิญหรือบ่ไปเชิญน่ะ ยายกิจก็สันนิษฐานถืกว่าบ่ได้ไปเชิญ คันไปเชิญก็ซะสิเป็นข่าวน่ะนะ พ่อแม่ผู้ใดสิบ่ไปล่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยถามแหน่เถาะ คันลูกไปเชิญก็ได้แม่นบ่ ก็ตามธรรมเนียมประเพณีภาษาอีสานเฮาเนี่ยค่ะพี่น้องคะ อันนี้น้าแต่ก็เว้าถืกก็ต้องยกให้ลาวเด้อ ข้อยบ่ได้เข้าข้างผู้ใดเด้ อันนี้ข้อยเข้าข้างเว้ากลางมาเถาะ น้าแต่ว่าตามประเพณีภาคอีสานน่ะพี่น้องคะ ลูกเต้าก็ต้องไปเชิญพ่อแม่แม่นบ่พี่น้องคะ ก็จั่งแบบว่า ว่าง่ายว่าไปเล่าไปกล่าวพ่อแม่น่ะนะ ก็จั่งแบบว่าพ่อแม่สิมาแม่นบ่ พ่อแม่ก็นั่งถ่าอยู่เฮือนเบิดมื้อเบิดค่ำ อันนี้ถืก อันนี้ขอตาชาญเว้านะ ข้อยบ่ได้เว้าเด้ ตาชาญเว้าว่าถ่าอยู่เฮือนเบิดมื้อเบิดค่ำน่ะ ตาชาญเว้ากับคุณตาพอง เว้ากับพ่อลุงพลซ้ำ เพิ่นสิไปตั๋วกันเฮ็ดหยังพี่น้องอะ เดากันแม่นบ่พี่น้องคะ คุณพ่อ คุณลุงพลก็ได้ยังบอกเลยนะพี่น้องคะ ข้อยสิบอกลูกมาหาดอก ลาวก็ยังว่าจั่งซี้พี่น้องคะ ก็สิบอกลูกก็สิบ่ไปตั๊วพี่น้องคะ เพราะว่าป้าแตนลาวยืนยันว่าลาวบ่ไป นักข่าวช่องอมรินทร์ไปถาม ลาวก็เลยบ่กล้าตั๋วพี่น้อง ลาวเลยบอก เพราะว่านักข่าวช่องใหญ่ไปถามแม่นบ่ ช่องยูทูบเบอร์ไปถาม ลาวก็บ่ตอบป้าแตนน่ะ ลาวเงียบจนเท่าสู่ปัจจุบันนี่ค่ะพี่น้องคะ เอฟซีเขียนไปถามแล้วพี่น้องคะ ไลน์น่ะก็เขียนไปแล้ว เป็นพันๆ ข้อถามแล้ว ไปถามแล้วเพิ่นก็บ่ตอบพี่น้องคะ บ่แม่นเพิ่นบ่ถามเด้ เอฟซีก็ถามเพิ่นก็บ่ตอบ มาที่นี่ ช่องข่าวอมรินทร์ไปถามเพิ่นนี่พี่น้องคะ ออกเทปมาแล้ว รับปากแล้วว่าลาวเว้าแล้วยืนยันว่าลาวบ่ได้เชิญพ่อเชิญแม่ บาดที่เนี่ยเซาเถียงกันแล้วบาดที่เนี่ย แล้วก็บ่ต้องไปว่าพ่อใหญ่สมควร บ่ยังต้องไปว่าคุณตาชาญกับคุณยายสมควร อย่าสิเป็นว่าเพิ่นว่าหน้าด้านนู่นนี่นั่นนะ อย่าสิเซาว่าเพิ่นแล้ว เพราะมันเฒ่าแล้วพี่น้องคะ เฮาเว้าเรื่องอื่นไปซะนะพี่น้องคะ แม่นพวกเจ้าด่าน้าแต่ข่อยยังบ่ว่าเลยพี่น้องคะ ด่าแม่ชมพู่ข่อยก็ยังบางเทื่อข่อยก็ยังว่านำพวกเจ้า ข่อยยังบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าพี่น้องเนี่ยมันด่ากันได้นะพี่น้องคะ พี่น้องด่ากันได้ เฮาสิด่าป้าแตนแล้วว่าด่าคุณสาวิตรี คุณน้าแตเนี่ย ข่อยก็ยังบ่ได้ห้ามพวกเจ้า แล้วแต่พวกเจ้าสิมาพิมพ์มาเขียนแม่นบ่ แต่ว่าข่อยน่ะบ่ด่าอยู่แล้วล่ะ เพราะข่อยเป็นคนมีเหตุผลน่ะนะ ข่อยแค่แบบว่าเว้า เขาเอิ้นหยังล่ะ เขาเอิ้นหยังล่ะ สืบตามคำเว้านะพี่น้องคะ วิเคราะห์ตามคำเว้าของคนน่ะนะ เห็นบ่ ข่อยได้ว่าเพิ่น พวกเพิ่นจักคลิปบ่ ข่อยก็แค่เว้าวิเคราะห์ตามพวกเพิ่นเว้ามาจั่งใด ข่อยก็เว้ามาจั่งซั้น ข่อยก็ว่าข่อยได้ยิน ข่อยก็ว่าจั่งซี้แม่นบ่พี่น้องคะ นั่นละ มาที่นี่แม่นของข่อยว่าบ่ บัดนี้ป้าแตนบ่ได้ไปเชิญพ่อเชิญแม่ แล้วอย่าสิว่ายายกิจเว้า ป้าแตนเว้าเองออกข่าวช่องอมรินทร์มาแล้ว นั่นละ บัดที่เนี่ย ถูกต้องของข่อยว่าบ่ ข่อยว่าเดา ข่อยเดาหยังบ่มีผิดนะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ คันผิดก็ผิดหน่อย ข่อยได้เดาน่ะนะ เพราะว่าเฮาเป็นคนแบบว่า เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ประเพณีไทยแม่นบ่พี่น้องคะ ก็ต้องไปเชิญพ่อเชิญแม่แม่นบ่ ผู้ลางคนก็พิมพ์มาว่า อันลูกบ่ไปเชิญก็มา ลูกเป็นหยัง เอ้า สิมาได้จั่งใด ลูกบ่ไปเชิญ มันก็อยากอายล่ะพี่น้องคะ แม่นบ่ ลูกบ่เว้านำเฮา ลูกบ่ไปเชิญเฮาน่ะ เฮาสิมาได้จั่งใดล่ะพี่น้อง อันนี้ต้องแบบว่าต้องเขา ว่าง่ายว่าอย่าสิไปว่าลาวถ่อผู้เฒ่าปานนั้นพี่น้องคะ หลีโตน นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เรื่องเงิน 20,000 รวมกันเป็น 40,000 นั่นน่ะ บ่ได้ให้ ป้าแตนบอกแล้วบ่ได้ให้ ประมาณนั้นละ ให้ 2,000 ที่ว่าเป็นมื้อสีข้าวนั่นละ น้าแตโพสต์ลงมื้อสีข้าวนั่นละ ให้พ่อพญาชาญเอาไว้ ให้ย่าน้องอาชิไปฝากให้ บ่ได้ให้กับมือ บ่ได้เว้ากันเพราะความ แล้วก็เงิน 1,000 แต่มื้อวันที่ 1 ตุลาพุ้น 1,000 นั่นน่ะ พี่น้องคะ นั่นละ ประมาณนั้นแหละ เพราะเฮาบ่ฮู้จักนำนะ อันนั้น 12,000 นั่นเพิ่นบ่รู้นำค่ะพี่น้องคะ เพราะบ่ได้ให้แม่น้องอาชิ อันนี้เว้าขึ้นมาซื่อๆ แม่นบ่ เฮาสิฮู้ได้จั่งใดแม่นบ่ ตั้งแต่พุ้นพี่น้องคะ ตั้งแต่ดำนาอยู่พุ้นน่ะ ตั้งแต่ 4 เดือน 5 เดือนพุ้นน่ะพี่น้องคะ ตั้งแต่เกิดเรื่องใหม่ๆ พุ้นน่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ เกิดเรื่องใหม่ๆ ป้าแตนสิไปให้พ่อแม่จั่งใด ตอนนั้นป้าแตนก็บ่มีเงินน่ะ เอาพวกเจ้าคิดเบิ่งคักๆ ติล่ะ ข้อยถามแหน่ สีไอ้ดำนาน่ะนะ ตอนนั้นป้าแตนน่ะเฮือนหลังคาก็ ไอ้ฝาเฮือนก็บ่ทันได้มีน่ะพี่น้องคะ คนก็บ่ทันไปซอยแม่นบ่ คนน่ะก็บ่ทันไปซอยแม่นบ่พี่น้องคะ อันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานนั่นนะ ป้าแตนสิมีเงินไสอัน 12,000 ไปให้พ่อแม่ ข้อยถามแหน่เถาะ ประมาณนั้นล่ะ อันใดเว้าอันใดก็ต้องมันเว้าในความจริงแม่นบ่ ตาชาญว่าบ่ได้ <coughs> ได้ที่ว่า 2,000 ไปสีขาวนี่ ตาชาญเว้า อันนี้ตรงกันกับป้าแตน 2,000 ป้าแตนว่าให้ย่าน้องอาชิไปฝาก พ่อใหญ่ชาญก็รับว่าได้ 2,000 เนี่ย อันนี้มันตรงกันเนี่ยพี่น้องคะ วันที่ 1 ตุลาแม่นบ่ ที่ผ่านมานั่นน่ะ โดนเติบแล้วเป็นเดือนแล้วนั่นน่ะ ก็ว่า 1,000 อ่ะ อันนี้ตรงกันแม่นบ่พี่น้องคะ ว่าเอาไปให้พ่อแม่นบ่ บ่ได้ให้แม่ แม่บ่ได้ให้พ่อบาท แม่ว่าบ่ได้พ่อบาท ก็นี่ก็ถูกต้อง เพราะว่าป้าแตนบ่ได้ให้แม่พ่อบาท ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อ บัดนี้เซาว่าแล้ว บัดทีนี้ ว่าผู้ใดพวกเจ้าฟังเอา ผู้ใดเว้าจริงเว้าปลอม บัดทีนี้ ข่อยนี่ละถืกบัดทีนี้ พวกเจ้าชอบว่าข่อยสองคลิปว่างหั้นด่าข่อยไปว่า เอาทัวร์มาลงข่อยบ่อย่างคัก ว่าข่อยว่าอันพ่อใหญ่ชาญอันบอกว่าป้าแตนบ่ได้ไปเชิญนั่นน่ะ โอ้ย ขนาดขะเนินบัดพี่น้องคะ บัดนี้เนี่ยข่อยถืกบ่บัดทีเนี่ย ป้าแตนบ่ได้ไปเชิญเนี่ย ข่อยต้องมาย้ำอีกก่อนบัดทีเนี่ย ข่อยเว้าถืกบ่บัดทีเนี่ย ป้าแตนบ่ได้ไปเชิญ พ่อแม่ก็เลยบ่ได้มา บัดทีเนี่ย อันถืกก็เว้าตามถืก อันผิดก็เว้าตามผิด แม่นเฮาสิไปเข้าข้างกันตลอดตลอด มันบ่แม่นจั่งซั้นพี่น้องคะ สังคมมันสิอยู่ได้ เพราะว่าเฮาเว้าความจริง ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าคดีเพิ่นออกมาเว้าความจริงจั่งซี้พี่น้อง จับคนร้ายได้แล้ว ให้ขอข่อยเว้าซะเถาะ ความจริงน่ะ เรื่องคดีให้ออกมาเว้ากันจั่งซี้ล่ะ มันถูกต้องแล้ว คันแบบว่าบ่อยากเว้าอันเขาเอิ้นหยัง คันบ่อยากเว้าส่วนตัวบ่พี่น้องคะเนี่ย เพิ่นออกมาเว้าสื่อเนี่ย หมายความว่าสาธารณะ หมายความว่าเฮาวิเคราะห์วิจารณ์ได้ว่าซั่นเถาะพี่น้อง นั่นละ คันคดีน้องชมพู่เนี่ย คันครอบครัวสามัคคีกันนะพี่น้องคะ จับคนร้ายได้แล้ว นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นละ สรุปแล้ว เอาเงินไปให้ 40,000 นั่นมันบ่แม่นค่ะ บ่พี่น้องคะ บ่แม่นความจริง ป้าแตนออกมาเว้าแล้วบ่แม่นความจริง ให้ 2,000 น่ะถูกต้อง เพราะเนี่ยจะทันกับว่า 2,000 ฝากไปให้ย่าน้องอาชีไปให้ บ่ได้ให้กับมือ 2,000 ซื้อมื้อสีขาว และอีก 1,000 วันที่ 1 ตุลาพุ้น ตะโดนแล้วพุ้นละ แต่บ่ได้ให้แม่ แม่บ่ได้พอบาท อันนี้ถูกต้อง แล้วว่าไปเชิญแม่บ่มางานขึ้นบ้านใหม่เนี่ย บ่ได้เชิญ อันนี้ถูกต้อง ป้าแต๋นบอก เพิ่นรับ เพิ่นเว้าแล้วว่าเพิ่นบ่ได้เชิญ แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย แบบว่าเว้าง่ายว่ายายกิจแบบใส่อารมณ์ก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบว่า มันต้องเว้าความจริงพี่น้องค่ะ มันจั่งสิจบแม่นบ่ ถ้าบ่เว้าความจริง ให้คนอื่นมโนคิดเอาเองนะพี่น้องค่ะ ก็คิดไปต่างๆนานานะ อันนี้ออกมาเว้าจั่งซี้ถูกต้องแล้ว คนก็สิบ่ได้เว้าถึงอีกแม่นบ่ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ยืนยันเด้อ ป้าแต๋นก็เว้า พ่อใหญ่ชาญก็เว้าพี่น้องค่ะ บ่ได้เว้าเอง บ่ได้มโน คือบ่ได้เชิญพ่อแม่มาบ้าน มางานขึ้นงานใหม่ บ้านใหม่น่ะ บ่ได้เชิญพ่อแม่ อันนี้ถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะ เซาว่ายายสมควรกับตาชาญได้แล้ว เพราะว่าป้าแต๋นบ่ได้ไปเชิญ อันเรื่องเงิน อัน 40,000 คนละ 20,000 20,000 นั่น บ่แม่นความจริง บ่ถูกต้อง ป้าแต๋นก็บอกแล้วว่า ให้ 2,000 มื้อมาเกี่ยวข้าวฝากยาย อัน ย่าน้องอาชีมา แล้วก็ 1,000 มื้อวันที่ 1 ตุลา แล้วก็ว่า 12,000 นั่น ตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่อง ตั้งแต่ดำนาน่ะพี่น้องคะ เกี่ยว เขาเรียกหยังล่ะ ปุ๋ยนะพี่น้องคะ แต่ว่าตาชาญว่าบ่ได้ละ บ่ได้ตรงนี้เด้อค่ะเด้อ บ่ได้ตรงกัน มันเถาะ ตรงกันแต่ว่า 2,000 กับ 1,000 เดี๋ยวว่าให้ เพราะป้าแต๋นก็บอกว่าบ่ได้ให้เป็นก้อน ป้าแต๋นว่าให้ก็ทยอยให้เทื่อละน้อยว่าจั่งซี้พี่น้องคะ น่ะ น้อยของเราคือว่า 2,000 กับ 1,000 นั่นล่ะ ก็แค่นั้นค่ะพี่น้องคะ ต้องออกมาเว้าความจริงแม่นบ่ นั่นล่ะ อันใดบ่จริงเพิ่นก็สิบ่กล้ามาเว้าแม่นบ่ ก็มันก็เป็นเรื่องเห็นบ่พี่น้องคะ จนว่าน้องเอาหลักฐานออกมาน่ะนะ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ ให้พวกเจ้าน่ะ ครอบครัวน่ะ ให้สามัคคีกัน มันจั่งสิจับผู้ร้ายได้ บ่แม่นแบบว่าต่างคนต่างแบบว่า ย้านตั้งแต่บ่ได้เงิน ย้านแต่บ่ได้หาเงิน ย้านแต่แฟนคลับบ่ฮัก เอาแต่เงินเป็นใหญ่จนว่าลืมอัน เขาเรียกหยัง สังคมครอบครัวนั่น มันบ่แม่นค่ะพี่น้องคะ เงินทุกคนก็อยากได้ แต่อย่าลืมสถาบันครอบครัว บ่แม่นแบบว่าอันเห็นแต่หน้าเงินแม่นบ่พี่น้องคะ ย้านเอฟซีบ่ฮักก็บ่กล้าเว้าจั่งซี้แหม แต่ละฝ่ายแม่นบ่พี่น้องคะ มันบ่ถูกต้องพี่น้องคะ เงินเนี่ยมันซื้อครอบครัวบ่ได้เด้พี่น้องคะ ซื้อความรักบ่ได้แม่นบ่พี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ สำหรับ ก็จะว่ายายกิจเว้าเรื่องแบบว่าดูถูกเงินนะค่ะเด้อ เงินมันก็สำคัญอยู่ แต่ว่ามันก็บ่สำคัญตัวครอบครัวพี่น้องคะ แม่นบ่ อันครอบครัวมันสำคัญกว่าเงินเด้ บ่แม่นว่าเห็นเงินแล้วก็แบบว่า เขาเรียกหยังล่ะ อำนาจเงินครอบหน้านะพี่น้องคะ ลืมฮอดพี่น้อง หรือว่าลืมลูกลืมเต้าลืมหลาน นั้นบ่ถูกต้องเด้อ ต้องเอาแบบว่า ว่าง่ายๆว่าเฮามาเกิดมาลักษณะไหน ก็ให้มันลักษณะนั้นล่ะพี่น้องคะ ต้องแบบว่าดู เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นหยังล่ะ เขาเอิ้นหยังล่ะพี่น้องคะ เขาเอิ้นแบบว่าต้องรักษาความดีความงามไว้นะพี่น้องคะ บ่แม่นว่ามีเงินแล้วเปลี่ยนแปลงความคิด มันบ่ถูกต้องพี่น้องคะเนาะ คันว่าเป็นคนดีคือให้มันดีตลอดนะพี่น้องคะ อย่าดีแตกนะ อย่าเห็นเงินหลายแล้วก็ดีแตกไปนะพี่น้องคะ มันบ่แม่นถูกต้องแม่นบ่ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ สรุปแล้วก็คือว่าบ่ได้เชิญพ่อแม่มางานเฮือนใหม่ ขึ้นเฮือนใหม่ อันนี้ป้าแต๋นลาวยอมรับแล้วว่าลาวบ่ได้เชิญ แต่ว่าเงินน่ะ อัน 40,000 นั่นน่ะ บ่แม่นความจริงค่ะพี่น้องคะ เพราะลาวให้ 2,000 กับ 1,000 นั่นล่ะ อันนี้คือตรงกันกับพ่อใหญ่ชาญ แต่ว่ายายสมควรก็ถืกของลาว เพราะว่าลาวว่าบ่เห็นจักบาท เพราะลาวก็บ่ได้เห็นจักบาทนะพี่น้องคะ เพราะลาวให้ตาชาญมันเถาะ มาสีเขาประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะพี่น้องคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ